สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตา ครึ่งปีหลังครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็ทำนายคร่าวๆตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาเป็นไกด์ไลน์ภาพรวมนะครับรายละเอียดอาจจะอยู่ในดวงชะตาในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งด้วยนะ พร้อมทั้งเครื่องดื่มสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดก็เป็น ผู้สนับสนุนหลักทางรายการนะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ทั่วไปนะครับร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆนานามีหมดนะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามคำรามสู้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เรียกว่าจังหวะ ดาวหลักๆในดวงชะตาก็คือดาวพฤหัส กับดาวพระเสาร์เนี่ยกำลังโคจรพักองศาถอยหลังกลับมาเข้าสู่ภพที่เจ็ดคือเล็งลัคนานะครับ เล็งลัคนา มีทั้งข้อดีและข้อเสียเอาเสาร์ก่อนเพราะเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเกี่ยวกับเรื่องของเก่า นะสิ่งเก่าๆสิ่งที่เคยเสียไปแล้วเสียหายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันกลับมาใหม่อีกรอบนะคือเสาร์เนี่ยมาเป็นเจ็ดเกลัคนาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเป็นพินทุบาทส่วนหนึ่งเป็นพินทุบาทนะครับ เสาเพ่งเล็งลักและอสุราภูมิเมนอัตดาว่าไว้จันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน อันนี้ดีก็บอกดีเสียก็บอกเสียตรงนี้จุดจุดเสียจุดที่หนึ่งเสากลับมาเล็งลักพินทุบาทตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมครับจนถึง ห้าธันวา สิ้นปีพอดีนะเสาคราวนี้ เดี๋ยวจะไปละนะเจอมาสองปีแล้วนะครับตั้งแต่ปีหกสิบ เจอมาสองปีแล้วเนี่ย เหลือเหลือโควต้าอีกครึ่งเพราะว่าเสาเนี่ยเวลาอยู่ที่ไหนจะอยู่สองปีครึ่งนะ ท่านเจอมาสองปีแล้วพักไปเขาเรียกว่าอะไร หนีหลบไปซะ สี่เดือน กลับมาใหม่ <laughs> กลับมาใหม่ใช้โควต้าให้ครบ อีกครึ่งปีนะครับอีกหกเดือนนะครับ อันนี้คือข้อข้อเสียแต่ ในช่วงปีนี้ก็ต้องบอกว่าเบาบางเพราะอะไรเพราะว่าในดวงของท่านมีพระราหูทับลักษณ์อยู่พระราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กัน พอเจอกันก็เขาเรียกว่ามันคุ้มครองกันได้ระดับหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าเสาจะมาเล่นงานท่าน มีมี พี่ใหญ่อีกคนหนึ่งคอยคุ้มครองอยู่คือพระราหู นะ เสากับพระราหูเวลาเจอกันก็มักจะเฮฮาปาร์ตี้นะมักจะแบบ ใจดีนะคู่นี้เจอกันแล้วแจกของนะแต่ก็อย่างที่บอกอ่ะดวงชะตาชีวิตของท่านอ่ะจะวุ่นวายมากเลยคือเสาเล็งรักเรียกดวงแตกไงทีนี้พอมีราหูเข้ามาช่วยด้วยมันก็มีทั้งจุดดีและจุดเสียแต่อีกจุดหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือดาวพระเสาร์ในดวงชะตาเนี่ยท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยท่านได้ชื่อว่านรราศีนะนระก็คือนระก็แปลว่ามนุษย์นะนะนระมนุษย์ ลัคนาราศีมิถุนสัญลักษณ์คืออะไรคนคู่นะ นระไงเป็นคนนะมิถุน คนคู่กันหญิงสาวตุลคนถือคันช่าง ธนูคนโกงธนู กุมคนแบกหม้อน้ำกลุ่มนี้คือห้าราศีที่เป็นนรราศี นะครับ นรสุริยะเยื้องรังสีโสระชีวมีถูกต้องสามเทพองค์โสภีกุมลักษ์คุณนี้แสดงใช่น้อยยศนั้นนาพัน องค์เกณฑ์นะ ยังไม่เท่าไหร่ทีเนี้ย เสาไม่ได้กุมลักแต่เล็งลัก เป็นองค์เกณฑ์ไหมไม่เป็นองค์เกณฑ์ครับแต่เป็นอุดมเกณฑ์ นะครับอุดมเกณฑ์เขาว่าไง นระคือโสโร นะครับ วุโธชีโวสุโกเล่าเนี่ยชีโวคือพฤหัส เดี๋ยวไว้ว่ากันเนี่ยโสโลนะ สหัชชะตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภาเนี่ยภพปัตตนิ คือภพที่เจ็ด นะ ภพสหัชชะคือภพที่สามภพตนุคือภพที่หนึ่ง พันธุคือภพที่สี่ เอาปัตตนิและลาภาลาภาคือภพที่สิบเอ็ดเนี่ยเสาอยู่ตรงเนี้ย ได้นระอุดมเกณฑ์ อุดมแปลว่ามาก อะไรมาก คู่มาก นะเพราะว่าเราต้องทำนายจากเจ้าเรือนเขาคือดาวพฤหัสเขาจะมาเป็นเกษตรด้วย ดาวพฤหัสเล็งรักยังไงก็ได้คู่ ทีนี้คำว่าได้คู่เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าได้แฟนได้ คนรักอย่างเดียว นะ ก็ส่วนใหญ่ก็ความหมายเกี่ยวกับนั้นแหละครอบคลุมไปเรื่องของของคู่ครองคนรักด้วยเป็นส่วนใหญ่แต่บางท่านอาจจะตีความว่าเป็นเรื่องของคู่ partner คู่ธุรกิจ buddy คู่ค้าหุ้นส่วน ดีครับ มีคนมาช่วยเหลือ อ้าวธรรมดาที่ไหนเนี่ยแล้วเสากับพระราหูเนี่ยมันเป็นเนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่เป็นคู่โชคเทวฤทธิ์ นะ พิจควนะโชคใหญ่ในชนสาพระราหูต้ององค์พระเสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คง นะ เสาทับราหูไซจะได้โชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์พระเสาเล็งราหูเป็นคู่คง จันทร์คงเล็งศุกร์และสุริยาโอ้โหนี่กรอนเขาว่ามางั้นเสากับราหูเนี่ยเจอกันทับกันเล็งกันอันนี้ให้โชค แต่ก็ต้องบอกอย่างที่บอกครับ ข้อดีและข้อเสีย บอกข้อเสียก่อน ข้อเสียบอกไปแล้วนะข้อดีกำลังจะตามมาอีกเยอะ <laughs> นี่ ดีมากกว่าเสียชาวมิถุนไม่ต้องกลัวนะครับข้อเสียน่ะเสาเล็งลักเป็นพิธุบาทมันไม่สบายใจมันเป็นเรียกว่าดวงแตกอึดอัดสูญเสีย แต่มันก็ ข้อดีมันก็มีเยอะ เช่นอะไรถ้าเรื่องคู่ คบกันมานานความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าเลิก จบ เจ็บปวดรวดร้าวเฮิร์ตเศร้า แล้วไงเจอคนใหม่ เดี๋ยวมีคนมาดูแล นะหรือไม่อาจจะยังไม่ได้ว่าคนใหม่ไม่ใช่คนที่แบบมาถึงทดแทนกันได้แต่อย่างน้อยก็อาจจะมีเพื่อนไว้คอยคุย คอยศึกษาคอยเริ่มต้นใหม่หรืออาจจะเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกันไปก่อน อาจจะยังไม่ได้มีจิตใจเขาเรียกว่าปฏิพัทธ์กันอาจจะยังไม่ได้คิดว่าเป็นคนรักอาจจะแค่ว่าเออเออมาเป็นเพื่อนคุยเพื่อน ที่คอยปรึกษาในเรื่องอื่นๆมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักความใคร่ เขาเรียกว่ามันก็มีจุดดีตรงนี้ แล้วความสัมพันธ์จะดีไม่ดีค่อยว่ากันไปในอีกอนาคต ถูกไหม แต่บางคนก็พึบพับชุบชับเลยนะ คนเก่าเลิกคนใหม่มาจบ ง่ายเลยและเป็นคู่ดีคู่แท้ด้วย นะ แต่ก็ไม่อยากจะเขาเรียกว่า ด้วยเงื่อนไขเวลาไม่อยากจะบีบบังคับให้ท่านได้ต้องตัดสินใจ แต่ก็ต้องบอกเป็นในรหัสว่า เมื่อดาวพฤหัสเล็งลัก แถมดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วย มันชัดเจน ว่าท่านจะได้เจอคู่แท้ ตัวจริง เสียงจริง นะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน แต่เนี่ย ชีวิตคนไม่เหมือนกันฉะนั้นการทำนายมันมันจะให้เป๊ะให้ตรงแต่ละคนไปนะเอาภาพรวมอะนะเอาภาพรวม หนึ่งมีถ้าเกิดมีเรื่องของคนเก่าที่คบมาแล้วมันยังไม่ดีเนี่ยมันมีเกณฑ์เลือกมันมีเรื่องของความเจ็บปวด แล้วก็เจอคนใหม่ หรืออาจจะยังไม่ได้เจอคนใหม่อาจมันเจอแหละยังไงมันก็ต้องเจอแต่มันจะเจอแบบอาจจะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ว่าโอ้โหเลิกคนเก่าปุ๊บเจอคนใหม่คบใหม่ยังไม่ใช่มันอาจจะแบบสานต่อความสัมพันธ์เป็นเพื่อนอะไรกันไปก่อนก็ว่ากันไป หรือ บางท่านอาจจะแง่ในแง่ของว่าเอ้ย ที่ผ่านมาไม่ไม่ไม่โอเคไม่คืบหน้าเลยปรากฏว่าอาจได้คุยได้เคลียร์ อาจจะมีการทะเลาะกัน เคลียร์กันอย่างรุนแรง แต่ก็ปัญหาจบเกิดความเข้าใจ เขายอมที่จะปรับตัวคุณยอมที่จะปรับตัว ปรึกษาหารือกันได้ เริ่มต้นใหม่กับคนเดิม เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้ นะครับ นะนั้นแต่ละคนช้อยต่างกันนะครับช้อยต่างกันบางคนอาจจะไปดีเรื่องงานเลยเพราะว่าดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานพฤหัสเล็งลักได้ได้งานได้ตำแหน่งที่ดีแต่มาพร้อมซึ่งภาระ นี่ ภาระอันยิ่งใหญ่ นะพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับ ภารกิจอันยิ่งใหญ่ นะครับ เหนื่อย แต่ดี เหนื่อยหนักแต่ธนูกับมิถุนจะคล้ายกันเพราะว่า เป็นจังหวะธนูก็เสาทับลักพฤหัสทับลัก มิถุนก็เสาเล็งลักพฤหัส เล็งลักราหูก็ทับลัก นะครับ งั้นเรื่องงานก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะงานดีงานมั่นคงได้ตำแหน่งได้ขยับเลื่อนขึ้น บางทีก็ได้ทำบริษัทเดิมหรือบางทีอย่างที่บอกอะ เสามาเล็งลักอาจดวงแตกอาจจะต้องเปลี่ยน ที่อยู่ ย้ายที่ทำงาน ถึงขั้นออกเปลี่ยนงานเลย แต่ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนี่ก็เป็นไปได้ นะครับ งานใหม่ให้ตำแหน่งที่ดีกว่า การเงินดีกว่า ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับชาวมิถุนนี่ข้อดีนะ เพราะพฤหัส เล็งลักเนี่ยก็ได้อุดมเกณฑ์เช่นกัน นะครับ นะครับ มีดาวอุดมเกณฑ์ในสองดวง เล็งลัคนา นะ พระเสาร์เนี่ยอาจจะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเสาร์เนี่ยเป็นเป็นอุดมเกณฑ์จริง ให้คุณกับดวงชะตาจริงเจอราหูดีต่อกันจริงแต่ก็เป็นพินทุบาทด้วย นะครับ งั้นเสาร์เนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความดี แต่พฤหัสเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหนึ่ง เป็นเกษตรสองเป็นอุดมเกณฑ์สามเป็นเจ้าเรือนภพที่ดี ใช่ไหมเจ้าเรือนภพที่ดีภพปัตตานีไง คู่ ภพกัมมะไง การงาน นะเป็นภพที่ดี เป็นภพแกนหลักของชีวิตนะภพแกนหลักของชีวิตคืออะไรภพตนุคือตัวเองภพพันธุคือบ้านที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องภพปัตตนิคือคู่ภพการงานก็คืองาน เนี่ยสี่แกนหลักของของชีวิต งั้นดาวพฤหัสเป็นทั้ง ภพปัตตนิและภพกัมมะ มาเล็งลัคนาเป็นเกษตร เป็นอุดมเกณฑ์ มันดี งั้น ชาวลัคนามิถุนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะตอนแรกทำนายเริ่มต้นมาก็เสาเล็งลักเลยเนี่ยไม่ต้องกลัวนะมันผ่านได้ มันไม่ผ่านได้ยังไงมันโดนมาสองปีแล้วใช่ไหมมันผ่านมาสองปีแล้ว มันก็จะไปแล้วอดอีกหน่อยอีกหกเดือนนะจบ นะและครั้งเนี้ยไม่ธรรมดาที่ผ่านมาสองปีพฤหัสไม่ได้มาช่วยนะ พฤหัสมาช่วยแค่ช่วงตุลาปีที่แล้ว จนถึงมีนาแค่นั้นเองซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่หรอก จังหวะเขาเรียกว่าพฤหัสมาชิมลางรอบแรกแต่คราวนี้มาจริงเพราะถอยหลังกลับมาตั้งหลักนะ งั้น ท่านผ่านดาวเสาร์เล็งรักมาสองปีแล้วครับเหลือครึ่ง งั้นไม่ต้องกลัวหรอกครับ ไม่มีอะไรแย่กว่าเดิมแล้วมีแต่จะดีขึ้น เนาะ ดาวพฤหัสเล็งรักเนี่ยก็แน่นอนละจังหวะดวงชะตาในชีวิตมันต้องดีขึ้นทีนี้อีกดวงหนึ่งที่ต้องพิจารณาก็คือพระราหูพระราหูทับลักษณ์ แหมมันจะเป็นจังหวะที่คอยต้านดาวพระเสาร์อยู่นะราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะนะแปลว่าความรุ่งเรืองเหมือนกันนะก็ดีนะครับไม่ได้ธรรมดา ทีนี้พระราหูเนี่ย จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ สุภวินาศเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเดินทางไกล พระราหูย้ายเข้าสู่ภพวินาศเนี่ย ราหูเข้าเรือนไหนทำลายเรือนนั้นเมื่อราหูเข้าสู่ภพทุสถานภพนั่นคืออริ มรณะแล้วก็วินาศเนี่ยอันนี้ถือว่าโอเคนะ ราหูถ้าเข้าเรือนไม่ดีเนี่ยถือว่าดี เพราะราหูไปอยู่เรือนไหนทำลายเรือนนั้นที่ผ่านมาเนี่ยราหูก็มาห้าสิบห้าสิบ คือเป็นเจ้าเรือนดีแล้วก็มาทับลัคนาแต่ทับลัคนาก็อย่างที่บอกอ่ะเข้าเรือนไหนทำลายเรือนนั้นก็ทำลายเดือนตัวเอง แถมยังเสาเล็งอีก ใช่ไหมที่ผ่านมาสองปีก็หนักเลยมิถุน แต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้วและยิ่งพอสิบกันยานะพระราหูย้ายไปนะจบเลย สบายใจ นะ อาจจะได้เดินทางไกลอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อาจจะได้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเลยแหละเผลอๆนะเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในชีวิตสูงนะชาวมิถุนนะ ครึ่งปีหลังนะว่ากันดีๆแล้วกันนะ วางแผนชีวิตดีๆนะครับวางแผนชีวิตดีๆ อ่ะเอายาหอมไปอีกหนึ่งพระอังคาร ดาวเจ้าเรือน ลาภะ นะอริลาภะนี่เป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอริลาภะหมายความว่าไง ต้องเจออุปสรรคถึงได้ลาภต้องเหนื่อยถึงได้ได้ได้สำลิดผล นะ จะไปเสี่ยงโชค ลุ้น อย่างเดียวไม่ได้ครับ มันต้องเหนื่อยนะชาวมิถุนเป็นอย่างนี้แต่ดาวอังคารเนี่ยจะโคจรมาเป็นเกษตรตั้งแต่วันที่สิบสิงหา จนถึงวันที่เก้าตุลาอยู่ยาวเลยนะอ่าอยู่ยาวเลยนะดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรเนี่ยจังหวะดีนะครับจังหวะดีและดาวพฤหัสก็ส่งเล็งลัคนาเนี่ยโอ้โห นี่สองจุดเลยนะ ดีใช้ได้เลยแหละ ดีใช้ได้เลยแหละสิบสิงหาเป็นต้นไปนะพอสิบกันยาปุ๊บพระราหูย้ายไปโอ้โหสบายแล้ว เนาะ เนี่ยครึ่งปีหลัง guideline เป็นอย่างนี้ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่องสุขภาพก็อย่างที่บอกอะโอเคเลย นะครับดาวพฤหัสกำลังเดินดีในดวงชะตา ดาวเสาร์เจ้าเรือนมรณะเองก็ คือช่วงถอยหลังเนี่ยช่วงมิถุนากรกฎาอาจจะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่พอพ้นกลางเดือนกรกฎาไปแล้วเนี่ยโอเค นะ คือพระเสาร์เล็งลักเนี่ย มันก็เป็นพิทุบาทแหละแต่ว่าตัวของท่านเองก็พร้อม ไม่ต้องกลัวนะครับนั้นสุขภาพโอเคอุบัติเหตุ ไม่มีปัญหา นะครับอุบัติเหตุนี่มีเกณฑ์พ้นไปตั้งแต่ช่วง มิถุนาไปแล้ว กลางมิถุนาเป็นต้นไปก็เรื่องของอุบัติเหตุก็เบาลงนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ที่เหลือก็แทบจะ ไม่มีเกณฑ์ที่ต้องระวังแหละนะเพราะดาวอังคารเนี่ยเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะมิถุนาจะอยู่ที่มังกรเนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างห่วงที่สุดแต่พ้นกลางมิถุนาไปก็โอเคแล้วและทีนี้ก็เข้าสู่มุมดีแล้วนะครับเนี่ยเข้าตรงนี้ก็ธาตุลมนะครับเข้าตรงนี้ก็ภพสุภะเข้าตรงนี้ก็ ภพกัมมะอันนี้ก็ลาภะ ก็เป็นเดินดาวอังคารก็จะเดินดีนะครับเดินดีถึง เรียกว่าสิบสิงหาเป็นจังหวะที่ดีเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นเกษตรนะครับโอเคภาพรวมดวงชะตาชาวลัคนามิถุนครึ่งปีหลัง เป็นกำลังใจให้นะครับดีมากกว่าร้ายเยอะแล้วเวลาดีมันก็ดีจริงๆนะครับดีจริงๆที่ผ่านมาอย่างที่บอก เต็มที่กับชีวิตมาแล้วนะสองปีสำหรับชาวมิถุน ชีวิตเริ่มดีขึ้น เริ่มมีจุดที่ประสบความสำเร็จนะ เอ่อเรื่องของคู่เรื่องของอะไรเนี่ยชัดเจนนะในเรื่องก็เป็นกำลังใจให้นะครับต้องไปปรับนะอันนี้เป็นภาพรวมดวงชะตาก็ทายสำหรับคนหมู่มากอาจจะตรงไม่ตรงบ้างนะครับก็เลือกคัดสรรเอาคำทำนายที่มันใช้ได้กับตัวท่านเนี่ยเอาไปปรับใช้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดนะครับหาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าทั่วไปนะครับสิงห์คำรามคำรามสู้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ